สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่วันนี้เราจะทำปลาส้มฟักกันค่ะ ส่วนผสมก็เขียนไว้ให้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยค่ะ อ๋อสำหรับปลานะคะปุยใช้ปลาเนื้ออ่อนค่ะ หรือว่าอยู่นี่ เขาเรียกว่าปลา พังกะซิวดนะคะ เราก็ ซื้อจากแช่แข็งมาแล้วก็มาละลายนะคะ แล้วก็มาปั่น ให้ละเอียดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆปุยก็นำส่วนผสมทุกอย่าง ใส่กระมังรวมกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนวดนะคะ อัตราส่วนปุยเขียนไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ ค่ะปลาส้มฟักก็เป็น ครั้งแรกที่ปุยทำนะคะ ลองดูค่ะ อยากกินนะคะ ที่นี่อยากกินอะไรก็ต้อง ทำเองนะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปุยก็จะนวดไปอย่างนี้นะคะ จนกว่า เนื้อปลาเขาจะเหนียวนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนวดกันไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ นวดไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีขั้นตอนการ ห่อ แล้วก็ ดูว่าต่อไปปลา ที่เขา ปล่อยทิ้งไว้สองวันสามวันแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะเราก็จะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอาจจะดู น่าเบื่อสักนิดแต่ว่าเราก็ต้องนวดค่ะเพราะว่า เอ่อ เพื่อให้ เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะคะ นี่ค่ะนวดไปแบบนี้ค่ะ ก็ปุยก็จะนวดแบบนี้ประมาณนี้ค่ะเนื้อมันก็จะ เหนียวอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหม เขาก็จะเกาะติดกัน นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะเห็นไหมเวลาเรา ทำขึ้นมา แล้วก็โยนลงไปก็จะเป็นเหนียวๆนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ไปห่อกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปุ้ยก็จะห่อคล้ายๆแหนมหมูแหนมเนื้อทั่วๆไปนะคะ เพราะว่า ง่ายดีค่ะ เพราะอันนี้ก็เป็นแหนมปลาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้ถุงแบบนี้ถุงพลาสติก แล้วก็ทำให้เขา นี่ค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ นี่ ก้อนๆยาวๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็พันถุงเข้าค่ะ แล้วก็ใช้ยางรัดก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นค่ะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ อยู่ประมาณนี้อะค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้ยางรัดค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็จะ รัดเป็น สอง ที่นะคะ ก็จะเป็นสามข้อนะคะ ค่ะที่นี่ก็ อยากกินอะไรก็ทำเองค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราใส่อะไรยังไงลงไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ปุ้ยก็ห่อเสร็จแล้ว อันนี้ก็ เนื้อปลาสองกิโลนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้แค่นี้ละค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ สองสามวันนะคะ เพื่อให้เขามีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สองสามวันแล้วจะเป็นยังไงนี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ นี่ เป็นไง เนื้อเขาก็จะ แข็งแล้วก็ เวลาเราหั่นเขาก็จะไม่แตกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะหอมกลิ่นกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ดึงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปทำได้หลายเมนูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหั่น แยกออกมาแล้วนะคะ เป็นไง หน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาค่ะ จะกินแบบนี้ก็ได้หรือจะไปทำกับข้าวอย่างอื่นก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มา รับชมวิธีการทำส้มปลาฟักของ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน